นื่อยล้า แล้วก็รอซ้ำยามอ่อนเพลีย ในบางสถานการณ์การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด อย่างเช่นตอนที่เราจะข้ามถนน แต่มีรถมาเราก็ไม่สามารถข้ามได้ เราต้องรอให้รถไปก่อนใช่ไหมคะเราถึงจะสามารถข้ามไปได้ บางคนอาจจะมองว่าการไม่ทำอะไรคือสิ่งที่รับไม่ได้ คือคนที่ไม่เอาไหน แต่ถ้าเกิดว่าลงมือแล้วมันผิดทิศล่ะ มันผิดทิศผิดทางล่ะ ลงมือทำแล้วแล้วดันไปสร้างเรื่องล่ะ ลงมือทำแล้วแล้วพบกับความหายนะล่ะ ฉะนั้นจงรอช่วงจังหวะให้ดี ข้อ 2 หลายๆคนนะคะที่ได้เป็นหัวหน้าตอนที่อายุยังน้อย ลูกน้องบางคนอาจจะมีทั้งรุ่นพ่อรุ่นเด๋อรุ่นอาวุโสกว่าก็มี สิ่งสำคัญก็คือการให้เกียรติกัน อดทนอดกลั้น แน่นอนว่าอาจจะถูกลูกน้องลองของบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ขอให้ดูแบบลบศูนย์เอาไว้นะคะ คือการเงียบให้ถูกจังหวะ คนชนะไม่พูดมาก พูดให้ฟังดังแค่หู แต่ถ้าทำให้ดูรู้ถึงใจ ข้อที่ 3 ระเบียบวินัยคือเรื่องที่สำคัญ
เขาพูดเรื่องจริงนะลูก
บางจังหวะต้องเข้มงวด บางจังหวะจะต้องผ่อน
คนเก่งเขาไม่พูดมาก คนพูดมากชอบไม่เก่ง
เอาให้มันสมดุลไม่ใช่อารมณ์อร่วยจนบางงานก็เจ๊งได้ข้อ 4 ยับยั้งชั่งใจ
แต่ไม่ใช่ว่าเงียบจะไม่ตอบจนคนอื่นไม่รู้ว่าพูดเป็นไหมนะลูก
และก็อดทนอดกลั้น ความอดทนคือเพื่อนสนิทของสติปัญญา รู้จักอดทนอดกลั้นต่อตัวเองแล้วก็คนอื่น
เขาเอาไว้ ใช้กับพวกผู้ชายที่
ไม่ใช่อดทนแบบไม่รู้จักคิดแต่จะต้องอดทนแบบมีเป้าหมาย
หรือเพื่อนที่ชอบขี้โม้
และก็ทำในทุกเรื่องสมดุลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขภาพครอบครัว
แต่ถ้าบางทีเขาไปสอบอ่านออกเสียงหนูไม่พูดเขาจะรู้ว่าหนูอ่านออกไหม
หน้าที่การงาน ส่วนอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจก็ช่างแม่ง แล้วก็หัดปล่อยวางซะบ้างนะคะ แล้วก็จงควบคุมสติของตัวเอง เพื่อยับยั้งชั่งใจ แล้วก็อดทนอดกลั้นก่อนที่สัญชาตญาณดิบจะเข้าควบคุม แล้วคุณล่ะคะ เรื่องบางเรื่องอดทน 10 นาทีทนได้ไหม ความอดทนนั้นมันอาจจะขมขื่น แต่ผลของมันหวานชื่นเสมอข้อที่ 5 ผู้ที่ชนะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเสมอไป
สัปดาห์หน้าพอเราซื้อเริ่มหายเป็นไข้เสียงดีแล้วเราจะมาอ่านออกเสียงกันนะ
แต่คือคนที่สามารถปรับตัว
แต่ตอนนี้ มันเป็นไข้อะลูก
และก็รักษาสมดุลทั้ง 4Q ได้
พวกหนูก็คงเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
นั่นก็คือ IQ
พวกหนูเป็นไหม
PQ EQ และ SQ
ก็เจ็บคอเหมือนกันใช่ไหม
มาดู IQ ก็คือความฉลาดทางสติปัญญา
สุเจ็บเป็นไหม
ความคิดความอ่าน และก็ทักษะต่างๆส่วน
สัปดาห์หน้าเราจะอ่านกันนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเสียงมาเราซื้อก็ได้เตรียมตัวเหมือนกัน
EQ คือความฉลาดทางด้านอารมณ์การควบคุมอารมณ์ต่างๆ PQ คือความฉลาดทางด้านร่างกายการพักผ่อนเพียงพอ
เพราะว่าสัปดาห์นึง เราเจอกันแค่ 2 วันใช่ไหมล่ะ
การออกกำลังกาย ส่วน SQ นะคะ ก็คือความฉลาดทางจิตวิญญาณ ทัศนคติ แล้วก็รวมถึงความรับผิดชอบ การมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ต่อมาข้อ 6 ค่ะ แน่นอนว่า IQ ของขงเบ้งนะคะ อาจจะมี100 ส่วนซือมาอี้อาจจะ 92 ขงเบ้งเหนือกว่านิดหน่อย แล้วยังไงคะ EQ ทั้งคู่เป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึก ส่วน PQ ของขงเบ้งนั้น ตรากตรำทำงานหนักกินไม่เป็นเวลาอดหลับอดนอน
ข้าวสวยเดี๋ยวเราซื้อส่งถึงโรงเรียนเราซื้อให้พี่ๆเขาไปเต้น cover dance แล้วชนะ
ในขณะที่ซือมาอี้กินอิ่มนอนหลับ SQ นะคะแน่นอน
พี่เขาเต้นเก่งมากเลย
ทั้งคู่เป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูง
หนูเห็นไหม ในวันตรุษจีนหนูได้ไปไหม
ทำเพื่อบ้านเมือง มีอุดมการณ์ มีความรับผิดชอบแต่เมื่อเวลาผ่าน
โรงเรียนเราซื้อมันจะมีชุมนุม cover dance จีนเกาหลีเขาไปชนะถ้วยที่อยู่ริมโขงมา
ไปขงเบ้งที่ไม่ดูแลสุขภาพจนทุกอย่างเริ่มแปรปรวนไม่ว่าจะเป็นทั้งอารมณ์การคิดการอ่านแปรปรวนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น PQ IQ SQ EQ ก็ลดลงตามลำดับสุดท้ายขงเบ้งก็ป่วยตายคาหน้างาน
วันตรุษจีน เดี๋ยวส่งให้ดูพี่เขาก็เต้นบ่อยเลยค่ะใน โทรศัพท์ก็ มี พี่เขาเต้นอยู่โรงเรียนทุกวัน
ข้อ 7 สุมาอี้ได้กล่าวเอาไว้ว่าชีวิตที่ยังอยู่คือชัยชนะการหาเงินได้คือเรื่องสนุกหน้าที่การงาน
เขาจะได้เห็นอะไรที่มันใกล้ตัวไงบางทีเขาสวยไปเต้นใช่ไหม เห็นแต่คลิปลิซ่าอยู่ต่างประเทศอย่างนี้มันไกลตัวไง เราเห็นคลิปคนในจังหวัดที่มันใกล้ๆตัวมันอาจจะแบบ
คือของชั่วคราวสุขภาพที่ดีนั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง
ที่เราซื้อบอกว่าเต้นลายให้ชัดๆจำได้ไหม
ข้อ 8 การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมันคือความทุกข์นะคะเพราะด้านต่างๆของแต่ละคนก็แตกต่างกัน
ถ้าหนูเขินอย่างเงี้ยเหมือนวันที่เราไปแข่งอยู่มขจำได้ไหมเธอยังเขิน
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเติบโตในวัยเด็กการคิดการอ่านชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศความหล่อความสวย
เขาพูดด้วยคุยกับเขาไหมล่ะ เขินใช่ไหมล่ะ
สุขภาพที่แข็งแรง ครอบครัวที่อบอุ่นหน้าที่การงาน มิตรแท้และก็คนที่จริงใจ คือชีวิตหนึ่งอะค่ะมันมีหลายด้าน แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบ เราจะเอาจุดที่เราด้อยกว่าเขาแค่ด้านเดียวมาเทียบกับจุดที่เขามีดีกว่า แล้วก็แบบว่า ทำไมฉันไม่มีดีแบบเขา อย่าหาทำนะคะ ขอให้ดูเล่าปี่เป็นตัวอย่าง เพราะชีวิตมันมีหลายด้าน และจุดพีคของแต่ละคนช่วงเวลามันแตกต่างกัน อย่างเช่น ผู้พันเซนเดอร์ KFC ก็ได้เกษียณจากทหาร มีหนี้เยอะแยะมากมายเครียดแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ดีหน่อยที่มีวิชาทอดไก่ขาย อย่างทุกวันนี้ไก่ KFC ก็ดังไปทั่วโลกมาก ข้อที่ 9 เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าจะอยู่ด้วยกันได้ ก็ต่อเมื่อมีเสือตัวใดตัวหนึ่งยอมเป็นเสือตัวเมีย ก็คือมีการซ่อนเล็บเอาไว้ และพร้อมใช้เมื่อจำเป็น เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับตัว มันก็ต้องมีการทะเลาะกัน อยู่ไปสักพักมันก็จะไม่แฮปปี้ ก็ต้องไปหาถ้ำใหม่อยู่นั่นเอง ข้อ 10 ถ้าหากว่าเราจดจ่อกับการแพ้ชนะ เราก็จะมีความรู้สึกต่ำต้อยเป็นธรรมดา เราไม่ได้เดินไปข้างหน้าเพื่อแข่งกับคนอื่น แต่เพื่อที่จะให้เราก้าวไปได้ไกลกว่าจุดที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ข้อ 11 ในประวัติศาสตร์นะคะ คนเก่งทั้งหลาย
สุขีครับอีกอย่างหนึ่งนะเวลากลับบ้านถ้าเราซื้อให้การบ้านไปท่องต้องท่องนะ
ผู้เป็นพ่อ มักจะเป็นคนที่สร้างไว้ได้ดี แต่พอถึงรุ่นลูกแล้วล้วนแต่เจ๊ง
เพราะว่าถ้าสุขี
หรือไม่ก็
ไม่พยายาม
ขาดความสามัคคีและก็แข่งแย่งชิงดีกันจนบางครั้งค่ะ
สุขีจะรู้สึกว่าการเรียนมันน่าเบื่อมาก
กิจการก็อาจจะล่มจมไปต่อไม่ได้
เพราะ มันอ่านไม่ออกว่ามันน่าเบื่อลูกสุขีรู้อยู่ใช่ไหม
คนที่บุกเบิกสร้างกิจการขึ้นมาเอง ย่อมผ่านความยากลำบากต้องมีความอดทนอดกลั้น
อ่านผิดก็ช่างมันสิลูก หนูมาเรียนหนังสือ
ล้มลุกคลุกคลาน
มันคือหน้าที่ของเราซื้อต้องแก้ให้ใช่ไหมล่ะ
ยิ่งล้มบ่อยก็ยิ่งมีภูมิต้านทานมาก แต่พอถึงรุ่นลูกนะคะ
เขาสวยตอนแรกเขาก็อ่านไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าโตมาแล้วไม่เคยลำบาก ไม่เคยล้มลุก เขาก็จะขาดภูมิต้านทานแล้วก็มี
ถ้าตัวเองไม่
โอกาสที่จะเจ๊งสูงมากข้อ 12
แอคทีฟตัวเองหรือพยายามมากขึ้น ตัวเองก็จะเบื่อ
มีแฟนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เริ่มแรกเลยนะคะก็คือแฟนที่ดีฉลาดเด็ดขาดเพื่อที่จะให้ลูกนั้นฉลาดเท่าคนอื่นเอง
อย่าเบื่อลูก มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองในอนาคต
ส่วนความสวยนั้นให้ความทีหลัง ความฉลาดและความดีสิมาเอง ข้อ 13 หนึ่งในประโยคที่สุมาอี้สอนบุตรชายทั้งสองนะคะ ก็คือไตร่ตรองให้ละเอียดแล้วจึงทำ หมายความว่ายังคิดยังทำ ให้ถามตัวเองก่อนว่า need should want need ก็คือความจำเป็นนะคะ อย่างเช่นการพูดเท่าที่จำเป็น หรืออาจจะใช้จ่ายเงินกับสิ่งที่จำเป็น ต่อมา should ก็คือรู้ว่าอะไรควรหรือว่าไม่ควรต่อมา
เอาทุกคนเก็บของลูกผู้ปกครองมา
want ก็คือความอยากได้ แต่จำเป็นหรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้
ใกล้ถึงแล้ว
ก็คือสุมาอี้นะคะเขาจะไม่ยอมตามใจลูกๆเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลูกทำตามความต้องการของตัวเองโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
มีกล้องวงจรปิด เก็บของลูกกัน อันนี้เอาใส่ไว้ในสมุดของตัวเอง เขียนชื่อไว้ก็ได้เราซื้อเขียนไว้ว่าหนู
ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเสียผลได้ ข้อ 14 ปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในทุกๆสถานการณ์
หนูคือชื่อเราซื้อ เอาไปเก็บของผู้ปกครองแล้ว
เพราะมันจะทำให้รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
หนังสือเอาไปเก็บขยะเอาไปทิ้งที่ลูกจำเป็นเก็บก็เก็บ
ความรู้คือความสามารถในการสะสมข้อเท็จจริง ส่วนปัญญาคือความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรควรไม่ควรอะไรสำคัญไม่สำคัญฉะนั้นแล้วนะคะความรู้ท่วมหัว
เอาสุขีเร็วๆพ่อมาแล้วเดี๋ยวแม่เขาสวยกับไบร์ทมา อย่าให้ผู้ใหญ่รอลูกมันน่าเกลียด
อาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้ถ้าหากว่าไร้ซึ่งปัญญา
อันนี้ยัดใส่ของตัวเองเลยอีกจิงกระเบลอยู่
ข้อ 15 ผู้นำความปัญญาที่เสรีชนะจะต้องประกอบด้วย
ชื่อจิงกระเบลคริสต์มาส
ข้อที่ 1 ปัญญา ข้อที่ 2 สัจจะ ข้อที่ 3 เมตตา ข้อที่ 4 ความกล้าหาญ ข้อที่ 5 ความเข้มแข็ง
แต่ผู้ปกครองพวกหนูรู้ใช่ไหมว่าเราซื้อมีกล้องวงจรปิดแล้วถึงเวลาเราซื้อจะปล่อยออกไปเอง
แล้วทำไมปัญญา ถึงอยู่ลำดับที่ 1 แต่ทำไมความกล้าหาญถึงอยู่ลำดับที่ 10 เหตุผลก็คือปัญญาจำเป็นที่สุด
อันนี้คือเก็บครัวหรือเก็บ
ขี้เกียจ
สัจจะแต่ไร้ปัญญาก็ไร้ประโยชน์อย่างเช่นไม่มีสัจจะในใจ
สัปดาห์หน้าหวังว่าจะไม่ขี้เกียจนะเพราะว่ามันจะไปสอบท่องนะ
เมตตาแต่ไร้ปัญญาก็ไร้ประโยชน์อย่างเช่นเมตตาให้กับคนพาลแทนที่จะหลีกหนี
ช่วยกันเก็บแบบรวดเร็ว
ส่วนกล้าหาญแต่ไร้ปัญญาก็ไร้ประโยชน์อย่างเช่น
เอา
ออกไปโจมตี
อันนี้ไปเก็บตรงที่ที่มันควรจะอยู่
ที่ไร้ซึ่งยุทธการใดๆและก็เรื่องความกล้าหาญ
เขาสวยเรื่องที่เขาไปช่วยกันเก็บ จะได้ปล่อยเขา
ก็ไร้ประโยชน์อย่างเช่นเข้มงวดในเรื่องที่สามารถยอมรับได้กับบุคคลแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอลุ่มอล่วยจนเกินไปจนเจอได้ ข้อ 16 คนที่ชนะมักจะยืนตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งตัวยืดออกมานะคะ
เขาสวยคะยังรูปอีกข้อนึง
เวลาเดินก็เชิดหน้าสองขาเผย
ขาออกไปนะคะสุดเขตทำหน้าที่เทขยะเหมือนเดิม
ส่วนผู้ที่แพ้ก็จะตัวงอ
ข้อสวยเก็บเศษวงกลมนั้นขึ้นมาสิคะ
และก็ก้มหน้า
ใส่ในถังขยะ
อยากเป็นผู้ชนะหรือว่าผู้แพ้คะ
เนาะ
ข้อ 17 กวนอูจะยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งในทุกสถานการณ์
อยู่ตรงนี้
แค่เห็นตัวเองก็สง่าออกมานะคะทำให้รู้สึกว่าพร้อมลุยกล้าที่จะลองดูสักตั้งหนึ่งกวนอูมีท่วงท่าที่สง่างาม
เก็บมาตรงนี้ พูดพร้อมกันเชี่ย
谢谢
น่าเกรงขาม
老师，老师再见。
เป็นตัวของตัวเองและก็ไม่คิดที่จะเดินตามรอยผู้ใด
ไป ไป
ข้อ 18 การไม่ตกคือความรับผิดชอบ
เอาขยะไปทิ้งแล้วก็วางไว้ที่เดิมนะคะ
กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค
ที่เดิมคือตรงถังขยะ